นี่คือรถเจ้าของผมไปดูกันเลยว่าคันไหนเทอร์โบสปอร์ตไงจ๊ะ นี่คือไฮเทคตัวท็อปสุดมี สอง ล้อขับมาสักพักแล้วยังไม่ต้องเติมน้ำมันเลย แต่มีอะไรที่เจ๋งกว่านั้น เหตุผลเพราะว่ามีแฟนคลับผมเขามาขอผมเป็นนายหน้า และเขาก็เสนอรถคันนี้ให้ เอาดิ คูโบต้า หกห้าศูนย์ รถคันเนี้ยได้จากแฟนคลับผมที่อายุ เจ็ดสิบ ส่งรถให้ผมมาเรื่อยๆเลย ที่ผมเลือกคันเนี้ยเพราะคุณพ่อผมเชียร์มา มันดูแบบ ฮิปปี้อ่ะ สายฮิปปี้ต้องโดนอ่ะ และภายในอ่ะ ประตูเปิดจะเป็นแบบนี้
ไม่
เป็นระบบแบบควงสตาร์ท ช่วงล่างคูโบต้าแข็งมาก เทคโนโลยีเป็นแบบเพลาคู่ แล้วก็สายพานคู่ มันเป็นไฮบริดนะ มัน save น้ำมันมาก จักรยานผมเมื่อกี้มันก็เป็นไฮบริดนะ ใช้ตีนถีบ ซึ่งเป็นรถ unique ขับไปที่ไหนเขาก็จะเหลียวหลัง เขาก็จะหันมามอง เทียบเท่ากับรถตัดหญ้า รถเกี่ยวสับปะรด รถตัดอ้อย ไปดูข้างหลังกันดีกว่า หลังคาก็จะสูงๆหน่อย เหมือนจะไม่มี โล่งเลย เปิดประทุน มาดูบั้นท้ายกันดีกว่า โอ้โหแหนบโคตรแข็งเลย ลายล้อแม็กของเขา โอ้ยังใหม่กิ๊บเลย ไม้ไม่มี ไม่ได้ต่ออะไรเลย รถโลโซใส่ประชโด Abnormal นี่คือฉายาของเขาเลย เรียบหรูดูดีแตกต่างตรงกับ character ของผมเลย ผมก็ unique นะ ผมว่า unique นะ
แล้วถ้ามีคนมาเห็นจะขายไหม
ก็อย่าขายนะ โอ้ยเอาไปเก็บที่บ้านก่อน
หายากนะ
หายากนะรุ่นเนี้ยในท้องตลาดไม่ค่อยมีไม่ค่อยเห็นบนท้องถนนทั่วไปกลัวพวกสวนไร่สวนสับปะรดจะมาแย่งซื้ออีก ผมกลัวมากเลยคราวที่แล้วยันมาสามห้าศูนย์บุญถึงเป็นคนซื้อไป แต่จะเอาไว้ใช้เองก่อน แต่ถ้าใครอยากจะซื้อก็ลองติดต่อผมมาแล้วกัน ถ้ารถซื้อของเก่าไว้มาก่อน ผมอาจจะขายลองติดต่อผมมาแล้วกัน มั้งถ้าไม่ต่อซื้อราคาเต็มอาจจะขายนะลองติดต่อมาแล้วกัน